สวัสดีครับนะตอนนี้ผมได้เขียนกันเต็มเกมรีวิว part นี้เป็น part พิเศษของ FairyBloomFreesia นะฮะฟรีเซียนะ จะมาสอนการ up skill กันนะ up skill ก็ง่ายๆนะเกมนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน up skill เกมออนไลน์ทั่วไปนะก็ง่ายๆนะฮะก็ขั้นแรกก็เปิดถุย ขั้นแรกเราก็เปิดมานะ พอเราต่อสู้ ภายในตอนใดตอนหนึ่งเสร็จแล้วมันก็จะมาอยู่หน้านี้ให้นะฮะ เสร็จแล้วเราเลื่อนมาตรงนี้มันจะเป็น skill ให้ถุย ให้เล่นถึงวันที่2แล้วนะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็จะมี skill มาให้เราเลือกใช้ให้กดเก็บเพื่อเลือก skill นะผมเลือก skill นี้มาใส่ตรงตัว X นะเป็น skill พิเศษตรงนี้ก็เป็น Optimal Skill นะฮะ เป็น skill พิเศษอย่างหนึ่งนะโอเค อันนี้คือ use mana use mana กดผิดนะ use mana คืออะไร use mana คือการ up level ของ mana แต่ละ mana อันนี้คือการแปลน อย่างนี้นะ อันนี้คือการใส่ mana ของแต่ละอันนะ HP boost ใส่3 mana อันนี้ผมมี18 mana ตอนนี้ผมใส่ไปแล้วนะตอนนี้ ครับหลังจากนั้นเรามาที่ System นะเราจะ save ก่อนก็ได้นะจะ save ใส่ Day 3นะ ใครที่งงนะเข้ามาดูที่ Controller Setup นะ โอเคนะ ครับอันนี้ Special Skill เราเอาเป็นว่าเรา Restore to Defender ก่อนอันนี้ออกนะโอเคครับ ถ้าเสร็จแล้ว ให้คุณกด cancel นะเพื่อที่จะออกจากหน้า intermission นะเพื่อที่เราจะได้เนี่ยส่วน training ขอไม่บอกแล้วกันนะ training คือการฝึกซ้อมชนิดหนึ่งนะโอเคครับ อันพิเศษขอจบลงแค่นี้ครับเดี๋ยวไปต่อกัน part ที่ 3เอ้ยต่อกัน part ที่4แต่เป็นวันที่3นะไปแล้วครับสวัสดีครับ